คุณผู้ชมครับในชาติ Rawangpai วันนี้ไปกันที่จังหวัดหนองบัวลำพูเลยนะครับไปดูความเดือดร้อนของเด็กนักเรียน สี่สิบ ชีวิตนะครับที่วันนี้พวกเขาบอกว่าขอต้องการแค่เพียงเรือที่มีหลังคาแล้วก็เสื้อชูชีพที่ใช้สำหรับข้ามฟากเพื่อให้เขานั้นได้มาเรียนด้วยความปลอดภัยทุกวันครับ นะครับเป็นภาพที่เด็กนักเรียนนะครับบ้านกุดหินตำบลวัดทองอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับเกือบ สี่สิบ ชีวิตครับที่เดินทางมาเรียนโดยการลงเรือยนต์ข้ามฟากมาเรียนครับผู้ปกครองของเด็กนักเรียนบอกนะครับว่าทุกวันพวกเขาเองจะไปส่งลงเรือข้ามฟากเพื่อไปเรียนที่โรงเรียนบ้านท่าลาดตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูระยะทางก็กว่า สาม กิโลเมตรครับซึ่งใกล้กว่าที่จะเดินทางไปเรียนในโรงเรียนในเขตอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นที่มีระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรแต่บรรดาผู้ปกครองนะครับก็ได้มาส่งลูกๆลงเรือแล้วก็ยืนดูจนเรือแล่นจนลับสายตานะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมายืนรอรับกลับบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับในใจของผู้ปกครองก็ได้แต่ภาวนานะครับว่าอย่าให้เกิดเหตุเพศภัยเกิดลมพายุฝนเพราะเด็กๆต้องเดินทางไปโรงเรียนทุกวันครับแล้วก็เด็กที่เห็นนี่นะครับก็มีทั้งระดับอนุบาลจนถึงมัธยมนะครับแม้ว่าทางครูอาจารย์ของโรงเรียนบ้านท่าลาดจะดูแลเป็นอย่างดีแล้วแต่ด้วยหมู่บ้านของชาวบ้านที่นี่นะครับและของเด็กนักเรียนด้วยตั้งอยู่ที่เกาะกลางน้ำเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นมีบ้านเรือนจำนวน ห้าสิบหก ครัวเรือนครับทุกวันจะต้องเดินทางมากับเรือยนต์หางยาวรับจ้างขนาดเล็กและก็ต้องบรรทุกเด็กนักเรียนไปและกลับยอมรับว่าเป็นห่วงทุกวันครับตัวแทนเด็กนักเรียนคนนี้บอกนะครับว่าอยาก อยากได้ความช่วยเหลือจากภาครัฐและก็เอกชนนะครับที่มีจิตเมตตาที่ขอความช่วยเหลือเพื่อจะช่วยบรรเทาความทุกข์ของโรงเรียนและก็ผู้ปกครองนะครับนับว่าเป็นความสุขใจของเด็กและก็เยาวชนที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับก็สิ่งที่ขอก็ไม่มากไม่มายนะครับช่วยจัดหาเรือลำใหม่ที่มีหลังคาและก็เสื้อชูชีพซึ่งขาดแคลนไม่ครบกับจำนวนเด็กนักเรียนไว้เป็นสมบัติของโรงเรียนนะครับสำหรับกันแดดกันฝนให้กับเด็กนักเรียนที่ต้องเดินทางลงเรือไปเรียนหนังสือครับ
ค่ะ พวกหนูก็ขอวิงวอนผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะคะ ช่วยมอบเรือลำใหม่ให้พวกหนูและเสื้อชูชีพที่ ตัวใหม่ให้พวกหนูด้วยค่ะ เพราะว่าเสื้อตัวเก่าก็ชำรุดหลายตัวแล้วค่ะ พวกหนูก็ขออยากได้เรือลำใหม่ ที่ใหญ่แล้วก็สามารถหลบฝนได้ค่ะ เผื่อรุ่นน้องๆหลังๆที่ มีต่อมาจะได้ ใช้ ข้ามไปฝั่งเรียนบ้านโรงเรียนบ้านท่าลาดค่ะ
ครับก็ทางด้านตอนนี้นะครับเมื่อมีข่าวเช่นนี้ออกไปล่าสุดนะครับทางด้านผอ.สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่เจ็ดกรมเจ้าท่าจังหวัดหนองคายนะครับนาวาเอกประดิษฐ์วิสุทธินันท์นะครับร่วมกับผอ.เขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งนะครับนายสมุทรสมปองก็ได้เดินทางมาร่วมประชุมเพื่อที่จะหาทางออกหรือว่าหาทางช่วยเหลือนะครับก็ขอให้ดูแลเด็กนักเรียนอย่างใกล้ชิดด้วยและก็ขอให้มีอุปกรณ์ที่ปลอดภัยซึ่งความช่วยเหลือเด็กๆก็ยังรออยู่นะครับสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาก็สามารถส่งความช่วยเหลือตรงไปได้นะครับที่ผอ.นะครับผอ.ลัคนาสารกิจจานนท์นะครับผอ.โรงเรียนท่าลาดจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นนี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด สี่ หกนะครับ เด็กนักเรียนสี่สิบชีวิตก็ยังรอความช่วยเหลืออยู่นะครับเห็นแล้วก็ลำบากใจแทนเลยนะครับต้องไปไปกลับทุกวันเลยนะครับ แล้วก็นั่งเรือก็หลายกิโลทีเดียวเผื่อจะมาขึ้นฝั่งนะครับไปต่อกันที่จังหวัดชลบุรีนะครับที่อำเภอศรีราชาชาวบ้านเกิดเหตุอย่างนี้ครับคือพวกเขาพยายามที่จะขอร้องให้ทางเทศบาลนั้นสร้างศาลาประชาคมในพื้นที่แต่ติดอยู่ที่ว่า สองจิตสองใจว่าเป็นพื้นที่ของเอกชนหรือไม่นะครับจึงอยากให้สำนักงานที่ดินนั้นมาทำการรางวัดใหม่ครับ นี่แหละครับชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดซอยประธานพรตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาชลบุรีครับรวมตัวกันเรียกร้องให้สำนักงานที่ดินศรีราชามาทำการรางวัดพื้นที่ที่มีปัญหานะครับก็สืบเนื่องมาจากกรณีที่เทศบาลนครแหลมฉบังกำลังจะเตรียมการก่อสร้างศาลาประชาคมหนองขามด้วยงบประมาณจำนวนสิบห้าล้านบาททางเทศบาลนครแหลมฉบังได้ลงตรวจสอบที่ดินก็พบว่าเป็นที่ดินของเครือสหพัฒน์นะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินนะครับมาทำการรางวัดให้แล้วแต่ต่อมาทางด้านนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังนางจินดาถนอมรอดนะครับได้ขอความอนุเคราะห์จากเครือสหพัฒน์ให้บริจาคที่ดินบริเวณหัวสนามบินของเครือสหพัฒน์เพื่อทำการก่อสร้างศาลาประชาคมหนองขามจึงได้มีการเรียกร้องไปยังเจ้าหน้าที่กรมที่ดินให้มาทำการรางวัดให้ใหม่ด้วยในบริเวณที่ดินของเครือสหพัฒน์จำนวน เจ็ดถึงสิบ ไร่ที่ติดกับลำราง ลำรางสาธารณะนะครับบริเวณชุมชนบ้านหนองขามหมู่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็เรียกร้องนะครับเรียกร้องอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะให้ชาวบ้านที่ออกมารวมตัวกันเนี่ยให้เข้าใจตรงกันว่าที่ดินฝั่งของเครือสหพัฒน์จำนวน เจ็ดถึงสิบ ไร่เนี่ยซึ่งแต่เดิมนั้นเคยเป็นลำรางสาธารณประโยชน์ก่อนที่จะมีการถมที่ดินทับลำรางสาธารณะชาวบ้านจึงต้องการให้เจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับมาทำการตรวจสอบและรางวัดให้ใหม่ให้ชัดเจนครับ ชาวบ้านบอกต่อนะครับว่าอยากจะให้เทศบาลนครแหลมฉบังทำการก่อสร้างศาลาประชาคมหนองขามในบริเวณนี้ที่ดีกว่านะครับ ดีกว่าจะไปก่อสร้างในบริเวณหัวสนามบินเครือสหพัฒน์นะครับขณะเดียวกันก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันนะครับคิดว่าเทศบาลนครแหลมฉบังได้ยกที่ดินให้บริเวณลำรางสาธารณะให้กับเครือสหพัฒน์แล้วโดยนำไปแลกกับที่ดินบริเวณหัวสนามบินนะครับในการก่อสร้างศาลาประชาคมบ้านหนองขามด้วยงบประมาณเดิมนะครับจำนวน สิบห้า ล้านบาทซึ่งแท้จริงแล้วจากการยืนยันของนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังนะครับบอกว่าไม่เป็นความจริงครับแล้วก็เพื่อนำไปสู่ความบริสุทธิ์ใจขณะนี้ทางเทศบาลนครแหลมฉบังนะครับกำลังเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่กรมที่ดินมาทำการรางวัดที่ดินที่เกิดปัญหาผืนนี้ให้ใหม่ครับ ไปกันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรสุรนารีนะครับที่พลัดหลงเข้าไป ในป่านะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระดมกันตามหาแล้วก็จนเจอตัวในที่สุดในช่วงดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันอีกครั้งนะครับว่าเหตุใดถึงได้หลงเข้าไปตรงนั้นนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดนะครับนครราชสีมาได้รับแจ้งเหตุนะครับขอความช่วยเหลือจากนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับคณะวิศวกรรมธรณีชั้นปีที่สี่ที่ได้เดินทางมาทำการศึกษาตามหลักสูตรธรณีวิทยาจำนวนทั้งสิ้นสิบเจ็ดคนแต่ได้มีการสูญหายนะครับจำนวนหกคนเป็นหญิงสองคนเป็นชายสี่คนอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปีนะครับเดินแยกออกจากคณะไปภายในบริเวณน้ำตกสวนห้อมนะครับเขตอุทยานแห่งชาติทับลานอำเภอวังน้ำเขียวนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชสีมาได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานเพื่อทำการสนธิกำลังในการเดินเท้าเพื่อออกตามหานักศึกษาทั้งหกคนนะครับหนึ่งในหกคนสามารถโทรศัพท์ติดต่อได้เพื่อทำการตรวจเช็คว่าอยู่ในพิกัดใดจนกระทั่งเวลานะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับของคืนวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชสีมาสามารถออกปฏิบัติการค้นหานักศึกษาจนพบทั้งหกคนซึ่งอยู่ในสภาพร่างกายที่อิดโรยแล้วก็มีนักศึกษาหนึ่งรายนะครับที่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากเป็นลมและก็ล้มลื่นนะครับในระหว่างที่เดินทางออกจากป่าแต่นักศึกษาอีกห้าคนก็มีสภาพที่เหนื่อยล้าแล้วก็อิดโรยครับลองไปฟังเหตุผลนะครับว่าเหตุใดพวกเขาจึงเดินหลงไปในบริเวณจุดนี้ครับ
ไอ้นี่มาคณะอะไรนี่
วิศวกรรมครับ
มาทำอะไรกันครับนี่
มาช่วยครับ
ฮะ
มาช่วยครับ
มาช่วยเพื่อนทำอะไรกัน
มาเก็บข้อมูล หินนะฮะ
อาจารย์สั่งให้มา หรือว่าเรามากันเอง ฮะ
มากันเองครับ
มากันเอง
ครับก็จับกลุ่มมากันเอง
แล้วแล้วที่เพื่อนที่หลงนี่เขาว่ายังไงเขาหลงไปทางไหนกัน
ไม่ได้หลงครับคือ
ไม่ได้หลงแล้วทำไมถึงหายกันไปอย่างนี้ล่ะ
มันไม่ได้หายครับคือ คือเพื่อน
ไม่ไม่ถูก
อ๋อคือกะเวลาไม่ถูก
ไม่ใช่
คือเดินเดินกะว่าจะกลับก่อนค่ำ
ใช่
แต่พอมันมืดแล้วมันก็เลยหลงทิศเลยก็เลย
ไม่ใช่ครับ
มันมองไม่เห็น
คือแบบมัน
เออแล้วมีอุปกรณ์เดินป่ามากันไหม
มี
ก็เตรียมพร้อมมา
เขาเขาเขามีครบทุกอย่าง
คือรู้หมดครับว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนครับ
เออ
คือลงมาได้หมด
ครับทุกคนก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัยนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลวังน้ำเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับไปดูคลิปคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นที่หาดใหญ่นะครับเป็นคนเลี้ยงช้างที่นำช้างมาเดินเร่ร่อนนะครับแล้วเขาทำอะไรกับช้างที่อยู่ในการควบคุมของเขาไปชมครับ เน็ตได้เผยแพร่นะครับมีกลุ่มวัยรุ่นเหมือนลักษณะที่จะนำช้างเนี่ยมาเดินเร่ร่อนนะครับ ก็มาหากินเพื่อแลกเงินแลกอ้อยนะครับตามร้านอาหารตามผับตามบาร์ในช่วงกลางคืนนะครับในเมืองหาดใหญ่ คลิปนี้กำลังนำช้างกลับบ้านนะครับหลังจากที่นำไปหากินของเงินชาวบ้านแล้วระหว่างทางนะครับคุณผู้ชมฟังเสียงนะครับ เขาใช้เหล็กแหลมนะครับทุบตีทารุณช้างอย่างโหดเหี้ยมเลยนะครับนี่เป็นชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่บริเวณตรงนั้นเขาใช้โทรศัพท์นี้ถ่าย ภาพมาให้ดูนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าคนเลี้ยงช้างกลุ่มนี้เนี่ยจะทำลักษณะนี้เนี่ยเดินผ่านจุดนี้เป็นประจำแล้วก็ทำทารุณช้างเชือกนี้เป็นประจำนะครับ ทุกคืนที่เขานอนอยู่เขาได้ยินเสียงช้างร้องเนี่ยเขาก็จะออกมาดูก็จะเห็นภาพอย่างนี้ตลอดนะครับ ก็ฝากเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะที่หาดใหญ่เท่านั้นในทุกๆจังหวัดนะครับ สำหรับคนที่นำช้างมาเดินเร่ร่อนลักษณะแบบนี้ครับ ทั้งหมดนี้คือเนชั่น Rawangpai ช่วงนี้กลับไปที่คุณบัญชาคุณโมนายและคุณอุมาพรครับ